ให้เบิ่งบรรยากาศครับ เดินทางกลับบ้านนะครับเนาะ <laughs> พามาเบิ่งธรรมชาติซะก่อนเนาะ ระหว่างทาง นี่ครับพี่น้องครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ เบิ่งครับคุณ <laughs> ฝนตกใหม่ครับ เมื่อคืนเนี่ยน้ำขึ้นหน่อยนึงครับเนาะ ครับ ข้ามถนนมานี่ก็ติ พามาเบิ่งเกาะกลางถนนเนาะครับเนาะ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลเนาะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งครับ สวยงามบ่ครับ <laughs> ก็มีบ่อนให้เซลฟี่อย่างดีครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ โอ้ งามครับพี่น้องเนาะ งามดีครับ มีร้านค้าขายของนะครับเนาะ ผู้ใดอยากมาเซลฟี่มาได้นะครับ มาเลยครับ งามๆ ครับ นี่บรรยากาศ รถแล่นไปแล่นมาเนาะครับเนาะ บรรยากาศโดยรอบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครับ งาม สวยงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเซลฟี่เบิ่งเนาะครับ เห็นบ่ครับ นี่เบิ่ง บรรยากาศดีครับ แดดบ่ฮ้อนปานใด ประมาณ 7 โมงเนาะครับนะ 7 โมง บรรยากาศบ่ฮ้อนครับ บรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้องครับ ปลาครับ ปลาโลมาครับ เป็นรูปปั้นแกะสลักสวยงามครับ เบิ่งครับพี่น้อง มาครับ รถเพิ่นก็แล่นไปแล่นมานะครับ มีทั้งดอกไม้ปลูกไว้ข้างๆ เนาะครับ พี่น้องเนาะ ถ้ามีเวลามาก็มาเยี่ยมเบิ่งได้เนาะครับเนาะ มาถ่ายรูปก็ได้ครับ โอ้ งามครับ ดอกไม้งามครับ สวยครับ ถนนเส้นบางขุนเทียนชายทะเลเนาะครับพี่น้อง <laughs> ยังสวยงามเสมอเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มานะครับ แล่นออกกำลังกายก็ได้ครับ เส้นนี้ครับ เขาแล่นออกกำลังกายกันดีครับ สวัสดีครับ ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ